สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ มาที่อำเภอชุมแสงนะครับตำบลท่าไม้นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับพบกับพี่วีระครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่วีระทำอะไรครับ
มาจับปลาครับมาเอาปลามาหาปลาเอาไปแกงกิน <laughs> มาปลาเนี่ย มีปลา
เรามีปลาอะไรไหมครับพี่วีระไหนขอชมนะครับ
มีครับปลา มีครับปลานาก็มีตามแอ่งนาพวกอะไรเนี่ยมันปลามีปลาเยอะชุมแสงปลาเยอะครับครับ ปลาเนี่ย
มีปลาอะไรไหมครับพี่วีระครับ
ก็มีปลาตะเพียนปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลาช่อนแล้วปลาตะเพียน เนี่ยมีในนามีเนี่ยมีปลาเนี่ยครับ ปลาเยอะชุมแสงปลาเยอะเนี่ยทำไม้เนี่ยปลาเยอะเพราะมันติดแม่น้ำยมครับเนี่ย พวกปลา
อันนี้เอาไปทำอะไรกินครับ
ก็เอาไปแกงปลาตะเพียนก็ไปต้ม ปลาช่อนก็ไปแกงแล้วก็ไปย่างเกลือได้นะ ปลาช่อนเนี่ยย่างเกลือเนี่ยอะไรเนี่ย ย่างเกลือ
โอ้
ไปย่างเกลือครับ
อันนี้ตัวหนึ่งครึ่งโลถึงไหมครับ
ได้แล้วครับครึ่งโลเนี่ยตอนนี้ประมาณครึ่งโลนะ ครับ ปลาปลาช่อนเนี่ยครึ่งโลได้ตัวเนี้ย
ครับ
ปลาตะเพียนก็ประมาณสามตัวโลเนี่ยขนาดนี้ครับ
ปลาตะเพียนทำอะไรครับ
ต้มยำครับต้มยำ ต้มยำต้มเค็มได้ทั้งนั้นนะครับ
แล้วกั้งมันเยอะๆมันจะทำไงดีครับ
ครับครับ เอาอ่อนพอต้มแล้วมันจะก้างอ่อนพอต้มเค็มเนี่ย
อ๋อ
พอนั้นเราก็บังบังขอดเกล็ดแล้วก็บัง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  ต้มกินได้เลย
ครับ
พอบังก้างมันก็จะไม่มี
อืมอันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันนะครับ ก็ที่นี่ ท่าไม้ชุมแสงนะครับ อุดมสมบูรณ์
ครับ ปลาปลาชุมครับท่าไม้ปลาชุมเพราะติดแม่น้ำยมครับ ปลาปลาจะชุมมาก